อืมทำหล่นนะเก็บด้วย
ป๊าป๊าเก็บ
อ่าทำหนูทำหล่นน่ะหนูเป็นคนทำมันหล่นหนูเก็บเร็ว อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาขนมนะไป เก่งมากนี่หยิบมาจะหมดละอ่ะเร็วเก็บให้หมดเร็วลูก อ่ะมาเอาไว้ที่ชามนะคนเก่งปะ หยิบให้ป๊าหน่อย เก่งมากเก่งมากอุ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เอออีกสองชิ้น ว้าว สามชิ้นแล้วสามชิ้นแล้ว สี่ชิ้นสี่ชิ้น ห้าชิ้น หกชิ้น อืม เจ็ดชิ้นแปดชิ้นเก่งมากเลยลูก เก้าชิ้น อืมเก็บให้หมด สิบชิ้นเก่งมากเอาวางไว้ขอบคุณครับไปไปเอาขนมกันนะ
ขนมจังนะ ถ้าอยากกินขนม
มามาตามป๊าป๊ามาเร็ว ป๊ามีขนมแสนอร่อยจะให้นะ
อะไร
อะไรเหรอเดี๋ยวรอดูนะ อะไรนะเคยกินหรือเปล่าสองเม็ด อ่ะลองกินดูก่อน
อะไร
ลองกินดูสิ
อะไร
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตสามเหลี่ยม อร่อยป่ะ
อืม
ลองเคี้ยวดูสิอร่อยไหม
อะไร มัน
ชอบไหม อือหือ โซยามิ
เจ็ด ไม่หมด อันนี้แบบแบบพี่เลย
คือใช่เหมือนอเล็กกับแกบบี้จริง อร่อยไหม เพลินไหม อืม เคี้ยวมันเลยนะ ช็อกโกแลต อือหือช็อกโกแลต อือหือ เหมือนมีหนวดเลยว่ะ